บทที่ 7 พวกเราย้ายโรงพยาบาลเพื่อเตรียมตัวเข้าทำการปลูกถ่ายอวัยวะ หลังจากตรวจสุขภาพอย่างละเอียดอีกครั้ง จนมั่นใจว่าพวกเราทั้งคู่ไม่มีอาการติดเชื้อ เตียงของนายเหนือก็ถูกส่งเข้าห้องผ่าตัด เพราะต้องผ่าเอาไตของเขาออกมาพักไว้ก่อน หลังจากนั้นผมถึงจะเข้าไปรับไตของเขามาปลูกถ่ายได้ แม่บอกให้หมอระวังระบบการหายใจของนายเหนือนะแม่ ผมย้ำกับแม่ 2-3 รอบ เพื่อให้มั่นใจว่า ถ้าหัวใจของนายเหนือเต้นผิดปกติ จะมีคนคอยช่วยเขาไม่ทิ้งเขาไว้คนเดียว แม่พยักหน้า ถึงไม่เข้าใจ แต่ก็ยืนยันว่าจะเฝ้าดูอาการของนายเหนือให้ หลังจากผมถูกวางยาสลบ ผมก็ไม่รับรู้อะไรอีก สุดท้ายก็ต้องฝากชีวิตไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สินะ ผมถูกปลุกด้วยเสียงเคาะประตูเหมือนเดิม ป้าการดาเดินเข้ามาด้วยแววตาแดงก่ำเหมือนวันนั้นในมิติเดิมๆ ผมเริ่มร้องไห้ตั้งแต่ยังไม่มีใครพูดอะไร ในใจคิดว่า อีกแล้วเหรอ ผมช่วยชีวิตนายเหนือเอาไว้ไม่ได้อีกแล้วสินะ เป็นไงบ้างลูก ป้าการดาถามผม ผมไม่เจ็บปวดอะไรเลย ผลการผ่าตัดผ่านไปด้วยดีเหมือนทุกครั้ง สิ่งที่ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นคือ ผมไม่อยากเห็นนายเหนือตายเพราะช่วยผมอีกต่อไป นายเหนือละแม่ ถึงไม่หวังมาก แต่ก็อยากรู้ผลอยู่ดี นายยังอยู่ในห้องพักฟื้น ท่านตอบเสียงเบา เพราะลูกชายยังไม่พ้นขีดอันตราย แต่สีหน้าของผมกลับฉายแววดีใจอย่างเห็นได้ชัด เมื่อรู้ว่าเขายังไม่ตาย ครั้งนี้ผมช่วยเขาไว้สำเร็จ ผมเข้าไปเยี่ยมเขาได้ไหมครับ ผมถามทั้งป้าการดาและแม่ด้วย รออีกสักวันสองวันนะ หมอกำลังจะย้ายนายเหนือไปอยู่ห้อง ICU ไปเยี่ยมตอนนี้อาจจะไม่สะดวก แม่ตอบ แต่มีคำถามอยู่ในแววตาว่าผมรู้ได้อย่างไรว่าหัวใจของนายเหนือจะเต้นผิดปกติหลังจากการผ่าตัดสำเร็จ ผมตั้งหน้าตั้งตารอที่จะเข้าพบนายเหนืออย่างที่แม่บอก นายเหนือต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่หลายวันในระหว่างที่พักอยู่ในห้อง ICU หลังจากนั้นหมอก็เอาเครื่องออก และย้ายเขาไปอยู่ห้องผู้ป่วยทั่วไป แต่เขาก็ยังไม่ลืมตาอยู่ดี บาดแผลของผมหายเร็วมาก ทางโรงพยาบาลสอนวิธีออกกำลังกาย และให้ผมทำกายภาพบำบัดอย่างต่อเนื่อง หลังจากนั้นก็อนุญาตให้ผมกลับบ้านได้ ส่วนนายเหนือถูกส่งไปอยู่โรงพยาบาลสำหรับผู้ป่วยระยะยาว ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่แม่ทำงานอยู่ ผมจึงมีโอกาสได้เข้าไปเยี่ยมเขาทุกวัน ฉันได้ใบขับขี่แล้วนะ ผมเอ่ยด้วยความตื่นเต้น หยิบใบขับขี่ที่เพิ่งได้รับทางเมลใส่ในมือเขา อุณหภูมิในห้องไม่ต่ำมาก แต่มือของเขาเฉียบเย็น ผมจึงรีบขยับผ้าห่มคลุมฝ่าเท้าและมือของเขาเอาไว้ เพราะรู้ว่าเขาเป็นคนขี้หนาว ตอนไปค้างที่บ้านผม เขาต้องขับรถไปขนผ้าห่มที่บ้านมาเพิ่ม บอกว่าบ้านของผมหนาว เวลามือเขาเย็น ถ้าผมไม่กุมมือเขาไว้ ก็จะหาผ้าห่มมาห่มให้ วันนี้ฉันเอาหนังสือที่ครูอังกฤษบังคับให้พวกเราอ่านมาด้วย ฉันจะอ่านให้นายฟังนะ ตอนนายตื่น นายจะได้ทำข้อสอบได้ ผมหยิบหนังสือออกจากกระเป๋า เริ่มอ่านชื่อของหนังสือ แต่ยังไม่ทันอ่านเนื้อหาในเล่ม ก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น พอเห็นคนที่เปิดประตูเข้ามา ผมก็จำได้ในทันที เพราะใบหน้าของท่านคล้ายกับนายเหนือมาก เพียงแค่ท่านผิวคล้ำกว่า วิน นี่คุณฮาซัน พ่อของนายเหนือ วินเป็นลูกของดิฉันเองค่ะ เรียนอยู่ห้องเดียวกันกับนายเหนือ แม่แนะนำพวกเรา สวัสดีครับ พ่อนายเหนือรับไหว้ แต่มองผมตั้งแต่หัวจรดเท้า
ผมจะรับลูกกลับเมืองไทยได้เมื่อไหร่
คำถามของคุณฮาซันทำให้ใจผมหายวาบ ผมตั้งท่าจะถามคำถาม แต่แม่รีบส่ายหัวไม่ให้พูดอะไร เดี๋ยวดิฉันจะเช็คให้ค่ะ แม่พยักพเยิดให้ผมออกจากห้องไปก่อน แม่คุยกับพ่อในเหนือได้ไม่นาน ก็เดินตามผมออกมา ผมรีบวิ่งไปถามแม่ มือสั่นจนต้องกุมมือเข้าด้วยกัน เกิดอะไรขึ้นครับแม่ คุณฮาซันมารับนายเหนือกลับเมืองไทย แต่เขายังไม่ฟื้นเลย ผมแย้ง ตั้งแต่วันที่เขาเปลี่ยนถ่ายไตให้กับผม เขาก็นอนเป็นเจ้าชายนิทรามาเกือบอาทิตย์แล้ว ไม่มีแนวโน้มว่าจะตื่นเลยแม้แต่น้อย บางทีผมก็สงสัยว่า หรือเขาจะถูกส่งกลับไปในอดีต เหมือนที่เคยเกิดขึ้นกับผมหรือเปล่า วิน มันเป็นสิทธิ์ของคุณฮาซันที่จะรับลูกเขากลับเมืองไทย คุณการดาก็รับรู้แล้ว ไม่แน่พวกเขาอาจจะกลับเครื่องบินลำเดียวกันด้วย แม่ตอบพร้อมกับสั่งให้ผมกลับบ้านไปก่อน วันนี้คุณฮาซันจะค้างคืนกับนายเหนือที่ห้องผู้ป่วย และเขาไม่ต้องการให้มีใครมาเยี่ยมลูกชายอีก โดยเฉพาะผม ขอวินคุยกับพ่อในเหนือได้ไหมครับ ถึงคุยลูกก็เปลี่ยนใจเขาไม่ได้อยู่ดี แม่เอ่ยน้ำเสียงเศร้า คาดว่าแม่คงจะขอร้องพ่อในเหนือมาก่อนหน้านี้ และคงทำไม่สำเร็จเหมือนกัน ถึงไม่อยากให้ความหวังกับผม ผมขับรถของแม่ไปคุยกับแม่ของนายเหนือ ป้าการดายืนยันว่าต้องส่งนายเหนือกลับเมืองไทยกับคุณฮาซัน เพราะพ่อเขาเป็นคนออกเงินค่ารักษาพยาบาล รวมทั้งค่าเทอมและค่ากินอยู่ระหว่างที่นายเหนือมาอยู่ที่อเมริกาด้วย แต่ย้ายนายเหนือตอนนี้อาจจะอันตรายสำหรับเขานะครับ ป้าการดาไม่ตอบ ทั้งที่เมื่อวานเราเพิ่งคุยกันทางโทรศัพท์ว่าจะพานายเหนือไปทะเล เพราะหมออนุญาตให้พาเขานั่งรถเข็นออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์ได้ แม่ไม่อยากกลับเมืองไทยเหมือนกันไม่ใช่หรอครับ ผมถามป้าการดาเสียงสั่น แต่ท่านแค่ปาดน้ำตา พลันส่ายหัวไม่อยากพูดอะไรอีก ในเมื่อผมขอให้ป้าการดาช่วยไม่ได้ วันรุ่งขึ้น ผมจึงไปดักรอคุณฮาซันที่หน้าประตูห้องผู้ป่วยตั้งแต่เช้า พอเขาเปิดประตูออกมา ผมก็ยกมือไหว้ รีบพูดขอโอกาส คุณลุงครับ ให้นายเหนืออยู่ที่นี่ก่อน จนกว่าจะฟื้นไม่ได้หรอครับ
แกคือคนที่ทำให้นายเหนือเป็นแบบนี้ ยังจะกล้ามาขอฉันอีกเหรอ
พ่อของนายเหนือสูงพอๆกับลูกชาย สายตาท่านที่มองลงมาที่ผมจึงดูน่าเกรงขามมาก ผมพูดไม่ออก จะอ้างได้อย่างไรว่าผมเป็นคนช่วยชีวิตนายเหนือ ในเมื่อตอนนี้ทุกคนรู้ดีว่าสาเหตุที่นายเหนือเป็นเจ้าชายนิทรา เพราะเขาบริจาคไตให้ผม เหตุการณ์ทุกอย่างมันกลับตาลปัตรไปหมด ไม่ใช่แค่ครอบครัวของนายเหนือที่หาว่าผมเป็นต้นเหตุ แม้แต่เพื่อนเขาที่โรงเรียนตอนนี้ก็ไม่มีใครพูดกับผม นายเหนือเป็นคนดี อีกไม่นานเขาต้องฟื้นขึ้นมาอย่างแน่นอน ผมเอ่ยเสียงเบาโหวง
ถ้าเห็นแก่ลูกชายฉัน ก็อย่ายุ่งกับเขาอีก ปล่อยให้เป็นแบบนี้ก็ดีแล้ว ให้เขาตายอย่างคนของพระเจ้า ดีกว่าอยู่อย่างคนบาป
คุณฮาซันเอ่ยก่อนจะเดินออกจากห้องไป ผมฟังแล้วเข่าอ่อน พยุงร่างตัวเองไม่อยู่จนต้องคุกเข่าลงกับพื้น คำคำนี้คงอยู่ในใจของนายเหนือตลอดเวลาด้วยเช่นกันสินะ เขาถึงไม่ยอมฟื้นขึ้นมาสักที แม่ไม่ยอมบอกว่าคุณฮาซันจะย้ายนายเหนือออกจากโรงพยาบาลตอนกี่โมง เพราะเป็นกฎของผู้ดูแลคนไข้ ผมจึงต้องไปอ้อนวอนกับป้าการดาแทน จนได้วันเวลาที่ทางพนักงานของสายการบินจะส่งรถมารับตัวพวกเขา ผมขอโทษนะครับ ที่ทำให้นายเหนือต้องเป็นแบบนี้ ผมก้มกราบเท้าป้าการดาจรดกับพื้นห้อง ท่านรีบดึงผมขึ้นมา วิน แม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น วินไม่ต้องทำอย่างนี้ลูก แม่ของนายเหนือรู้ว่าผมพยายามช่วยเขา รูปถ่ายของพวกเรา3 คนยังอยู่ในมือถือของนายเหนือ และเขาให้รหัสเปิดเครื่องกับป้าการดาไว้ ภาพของพวกเรา3 คนฉายชัดอยู่ในรูปอย่างน่าอัศจรรย์ ราวกับรูปนี้ถ่ายไว้ในมิตินี้ และนั่นเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ผมมั่นใจว่านายเหนือจะต้องฟื้น วันที่พนักงานของสายการบินมารับตัวนายเหนือ ผมชวนอานิสโดดเรียนไปยืนรออยู่หน้าโรงพยาบาล พอนายพยาบาลเข็นเตียงของนายเหนือมา ผมก็ตะโกนสุดเสียงจนพ่อของเขาตกใจรีบเดินมากั้นผมไว้ นายเหนือ นายผิดสัญญา นายบอกจะตื่นขึ้นมาบอกรักฉัน ตื่นขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย ผมกล่าวเป็นภาษาไทย โชคดีที่ตอนนั้นเป็นเวลาเช้า หน้าโรงพยาบาลยังมีคนไม่เยอะ และไม่มีใครเข้าใจที่สิ่งที่ผมพูด นอกจากพ่อกับแม่ของนายเหนือ
เด้แกจะทำอะไร ฉันบอกให้แกเลิกยุ่งกับลูกชายฉันไปแล้วไง
คุณฮาซันตะโกนใส่หน้าผม พลันวิ่งไปเรียกยามของโรงพยาบาลมาช่วยไล่ผมอีกแรง นายเหนือ ได้ยินไหม ตื่นขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ฉันรอนายอยู่ ยามของโรงพยาบาลขยับตัวจะมาห้ามผม แต่อานิสวิ่งไปขวางพวกเขาไว้ ยามเห็นว่าอานิสเป็นเด็กผู้หญิงจึงไม่กล้าทำอะไรรุนแรง แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ตะโกนคุยกับเขาได้อีกแค่เพียงครั้งเดียวเท่านั้น โชคดีที่บุรุษพยาบาลเห็นใจผม เพราะตอนคุณฮาซันวิ่งไปฟ้องยาม พวกเขาเปิดโอกาสให้ผมได้เข้าไปบอกลานายเหนือได้เป็นครั้งสุดท้าย นายเหนือ นายต้องกลับมาบอกรักฉันให้ได้นะ ฉันจะรอนายทุกวัน อย่าคิดว่านายจะผิดสัญญาครั้งนี้ได้นะ ไม่ว่านายจะอยู่ในมิตินี้หรือมิติไหน นายต้องกลับมาหาฉันให้ได้ ผมจับมือของเขาเป็นครั้งสุดท้าย มือของนายเหนือก็ยังเย็นเหมือนเดิม ผมถูง่ามมือให้เขาอุ่นขึ้น หันไปบอกบุรุษพยาบาลว่าให้ห่มผ้าให้เขาด้วย เขาขี้หนาว พูดจบ ผมก็ถูกยามของโรงพยาบาลกระชากคอเสื้อออกจากตัวผู้ป่วย อานิสวิ่งมาทุบมือของยามให้ปล่อยผม ผมแทบไม่รู้สึกตัวเลยด้วยซ้ำตอนถูกลากคอออกจากเตียงเคลื่อนที่ ร่างของผมเย็นเยือกไร้ความรู้สึก ตัวโยนสะอึกสะอื้นเพราะร้องไห้เหมือนเด็กขี้แยเหมือนเดิม ผมหันไปซบไหล่ของอานิส ไม่อายคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเลยแม้แต่น้อย ทว่าเหมือนคนแถวนั้นคงชินกับภาพญาติผู้ป่วยร้องไห้หลายครั้ง เพราะไม่มีใครยืนมุงหรือมองว่าแปลกเลยเช่นกัน อานิสกอดผมไว้ตอนที่รถตู้ของสายการบินขับออกไป แม่วิ่งออกมามองหาผมที่หน้าโรงพยาบาล คงมีเพื่อนพยาบาลไปบอกว่าผมยืนร้องไห้อยู่หน้าตึก แต่ตอนแม่มาเจอผม ท่านก็ไม่ด่าอะไร ได้แต่ดึงผมไปกอด แล้วพาขึ้นรถกลับบ้าน 5 ปีต่อมา อานิส แกไปตามหาในแบบที่ไหน ฉันบอกให้จ้างพวกโฮโบก็ได้ หน้าสตูมีตั้งเยอะแยะ ผมกรอกเสียงลงในมือถือ อานิส อาสาไปหาในแบบนูตมาเป็นหุ่นสอนนักเรียนในวันนี้ ส่วนใหญ่จะมีนักศึกษาที่อยากรับจ็อบพิเศษมารับจ้างนั่งเป็นแบบให้ แต่ถ้าไม่มีจริงๆ บางทีพวกเราก็จะไปถามพวกคนไร้บ้านที่นั่งอยู่ริมถนน หลายคนจะอยากทำเพื่อหาเงินเล็กๆน้อยๆ ส่วนใหญ่เป็นเจ้าประจำ แบบที่มานั่งเป็นหุ่นให้พวกผมวาด แล้วขอใช้ห้องอาบน้ำด้วย
ได้มาแล้ว กำลังเดินทางไป รอก่อน
อานิสตอบพร้อมกับตัดสายไป ผมมองเวลาจากหน้าจอโทรศัพท์อย่างอ่อนใจ เพราะเย็นนี้มีนัดพาแม่ไปดูบ้านใหม่ จึงไม่อยากเลื่อนเวลาสอนนักเรียน พวกเรายึดบ้าน2ชั้นหลังนี้มาทำเป็นสตูดิโอสอนวาดรูปได้3 ปีแล้ว ถึงเวลาที่ผมต้องซื้อบ้านหลังใหม่คืนแม่สักที ผมอยากได้แบบบ้านชั้นเดียว เวลาท่านแก่ตัวจะได้ไม่ต้องเดินขึ้นลงบันได เพราะมีคนแก่ที่ตกบันไดในบ้านตัวเองหลายคน ชีวิตของผมดีขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ผ่าตัดเปลี่ยนไตเมื่อ5 ปีก่อน ผมไม่มีอาการตัวบวมหรือปวดข้อปวดมือสักเท่าไหร่ แค่ต้องกินยาหลายขนาดไปตลอดชีวิต เพื่อให้ไตของนายเหนืออยู่กับผมให้นานที่สุด ซึ่งก็ยังดีกว่าต้องฟอกไตอาทิตย์ละ3 หน ไม่ใช่แค่เพียงร่างกายของผมที่แข็งแรงขึ้น ผมยังเริ่มออกกำลังกายทุกวันด้วย ไม่มีใครบังคับให้ผมทำ ผมออกกำลังกายเพราะอยากทำ เพราะร่างกายตอนนี้เคลื่อนไหวได้เหมือนคนอื่นๆ จึงอยากเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา อานิสเคยพูดว่าเพราะผมมีไตของนักกีฬาที่เก่งที่สุดในโรงเรียนอยู่ จึงทำให้ผมมีสปิริตของนักกีฬา ก็อาจจะจริง ถ้านายเหนืออยู่ เขาก็คงมากดกริ่งหน้าบ้าน เรียกให้ผมไปวิ่งออกกำลังกายกับเขาเหมือนกัน นอกเหนือจากเรื่องสุขภาพแล้ว งานของผมก็เข้ารูปเข้ารอยมากขึ้น ตอนเด็กๆ ผมเคยอยากเป็นนักวาดภาพ แต่ตอนนั้นไม่ได้คาดหวังอะไร เพราะไม่แน่ใจว่ามือจะมีแรงจับปากกาวาดรูปไหม ตอนนี้ผมเป็นครูสอนวาดภาพ และมีแกลเลอรี่เป็นของตัวเอง ผมกับอานิสร่วมหุ้นกันเปิดแกลเลอรี่ตั้งแต่เรายังเรียนอยู่มหาวิทยาลัยปี 2 คณะศิลปกรรม พวกเราเริ่มต้นจากวาดภาพการ์ตูนขายออนไลน์ หลังจากนั้นจึงขยับมาวาดงานที่ใหญ่ขึ้น จนตอนนี้มีลูกค้ามาจ้างวาดงาน คิวยาวถึงสิ้นปี เด็กนักเรียนเริ่มทยอยเข้ามาในห้อง ส่วนใหญ่เป็นเด็กมัธยมปลายที่อยากทำพอร์ตเข้าสมัครเรียนมหาวิทยาลัย พวกเขานั่งประจำที่รอนายแบบมา เพราะผมประกาศไว้ล่วงหน้าแล้วว่า วันนี้จะเรียนวาดอนาโตมีผู้ชาย นักเรียนผู้หญิงตื่นเต้นกันใหญ่ สักพักอานิสก็เดินเข้ามาพร้อมกับชายหนุ่มสวมแว่นดำใส่เสื้อสูทสีเทาอ่อน ด้านในใส่เสื้อยืดสีแดงเข้ม สวมหมวกและหน้ากากสีดำ ซึ่งผมแปลกใจมาก เพราะในแบบนูดไม่เคยมีใครแต่งตัวดีแบบนี้มาก่อน แต่เพราะสายมากแล้ว ผมจึงโบกมือให้เขาไปนั่งอยู่ตรงกลางห้องเรียน ในแบบของแกเขารู้หรือเปล่าว่าต้องถอดเสื้อ ใส่สูทมาทำไม แกไปหลอกเขาว่าเป็นนายแบบนิตยสารแฟชั่นหรือไง เปล่าสาบานได้ เดี๋ยวเริ่มงานเขาก็ถอด อานิสยืนยัน พยักหน้าให้ผมไปเตรียมตัวสอน ตอนเขาสวมแว่นดำและปิดหน้าเข้ามา ผมนึกว่าเขาไม่ต้องการให้นักเรียนเห็นว่ารับงานเป็นนายแบบนูด เคยมีนางแบบที่ทำแบบนี้มาก่อน ผมจึงไม่ได้ทักท้วงอะไร ถึงแม้จะรู้สึกว่ารูปร่างของคนคนนี้ช่างดูคุ้นตานัก แต่นึกไม่ออกว่าเห็นจากที่ไหน จึงไม่ได้สนใจ จนกระทั่งได้ยินเขาพูดขึ้นมา ให้ถอดเสื้อเลยไหม น้ำเสียงทุ้มนุ่ม พูดภาษาอังกฤษไม่ชัด แต่เข้าใจง่าย ผมเงยหน้าขึ้นจากกระดานรองวาดอย่างรวดเร็ว พลางจ้องเขาที่ค่อยๆถอดอุปกรณ์ที่ปิดใบหน้าและศีรษะออกทีละชิ้น จนกระทั่งเห็นหน้าเต็ม นายเหนือ ผมกลืนน้ำลายที่แห้งผากติดคอ อยากเอามือตีหน้าตัวเองให้มั่นใจว่าไม่ได้ฝัน แต่กลัวทำไปแล้วลูกศิษย์จะหัวเราะ ขอโทษนะทุกคน ครูขอเวลาสัก10 นาที ทุกคนออกไปรอครูที่ชั้นหนึ่งก่อนได้ไหม คำพูดถูกเปล่งออกมาอย่างยากเย็น ตาของผมยังจ้องอยู่บนใบหน้าของเขา ไม่เจอกันนาน เขาเปลี่ยนไปมาก ดูสดใสขึ้น เป็นผู้ใหญ่ขึ้น แต่ยังหล่อเหมือนเดิม แถมกลิ่นตัวยังหอมมาก น้ำหอมยี่ห้อใหม่ แต่เข้ากับเขามาก ทุกคนตามครูมาก่อน อานิสเข้าใจดีว่าต้องทำอย่างไร จึงตะโกนไล่นักเรียนทุกคนเดินตามเธอออกไป จนกระทั่งเหลือเพียงผมกับเขาสองคน นายเหนือลุกขึ้นจากเก้าอี้ ผมรอให้เขาเดินเข้ามาหาไม่ไหว จึงเดินเข้าไปหาเขาเอง พร้อมกับยกมือเกาะสาบเสื้อสูทเอาไว้ทั้งสองข้าง นายยังไม่ตาย ผมก้มหน้าจนหัวชนกับหน้าอกของเขา แล้วปล่อยโฮออกมาอย่างที่ไม่เคยร้องมาก่อนเป็นเวลาหลายปี ตอนนายเหนือจากไปปีแรก ผมร้องไห้ทุกคืน จนคิดว่าตัวเองไม่มีน้ำตาหลงเหลืออยู่อีกแล้ว จากที่เคยเป็นคนพูดมาก ขี้วีน ขี้โวยวาย ผมกลายเป็นคนนิ่งขรึม คุยแต่กับเพื่อนที่รู้จัก เลิกเรียนแล้วก็กลับบ้าน ไม่มีเรื่องอะไรที่ทำให้ผมหลั่งน้ำตาได้อีกเลย จนกระทั่งวันนี้